สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้จะมารีวิว whitening ที่ทรายได้ลองใช้ต่อเนื่องมาเป็นเวลา 1 เดือนนะคะ ซึ่งทรายใช้หมดไปแล้ว 1 ขวดค่ะ ก็เลยจะมารีวิวให้ชมกันทั้งเนื้อสัมผัสส่วนผสมแล้วก็ผลลัพธ์ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าผลลัพธ์เป็นอะไรที่ประทับใจทางเรามากนะคะ ไม่พูดเยอะขึ้นผลลัพธ์ให้ดูกันก่อนเลยค่ะ นี่ก็คือ before after การเปลี่ยนแปลงของผิวทรายในเวลา 1 เดือนนะคะ ชัดเจนนะว่ารอยกระที่โหนกแก้มมันดูจางลงจริงนะคะ แล้วสีผิวอะมันดูมีความกระจ่างใสแบบที่ดูอมชมพูมากขึ้นตื่นเต้นกับผลลัพธ์ไปด้วยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะว่า whitening ที่ทรายได้ลองใช้นั้นคือแบรนด์อะไร นี่ก็คือ SHISEIDO White Lucent Illuminating Micro Spot Serum ค่ะ เป็นเซรั่มในกลุ่ม Whitening ของ SHISEIDO ที่มีมายาวนานเป็น 10 ปีแล้วนะคะ แต่ล่าสุดในปี 2020 เนี่ยเขาทำการปรับโฉมใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา packaging ภายนอกนะคะ ส่วนผสมด้านในมีการเพิ่มเทคโนโลยีเข้ามานะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนในเรื่องของเนื้อสัมผัสแล้วก็กลิ่นด้วยค่ะ ซึ่งสูตรใหม่อันนี้นะคะ เขาจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นได้รวดเร็วกว่าสูตรเดิมถึง 1.5 เท่าค่ะ คุณสมบัติของเซรั่มขวดนี้นอกจากจะช่วยผิวเรากระจ่างใสแล้วนะคะ ยังเข้าไปจัดการจุดด่างดำทั้งที่มองเห็นบนผิวแล้วก็ที่อยู่ใต้ผิวของเราค่ะทำให้ผิวเนี่ยดูมีความกระจ่างใสเปล่งปลั่งจากข้างในนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเราเนี่ยมีความเรียบเนียนที่สำคัญนะคะ อันนี้เป็นคอนเซปต์ whitening ของ SHISEIDO เลย ก็คือเขาไม่ได้ทำให้ผิวเราแค่แบบขาวขึ้นดูแบบขาวๆซีดๆนะคะ เขาจะเป็นการปรับโทนสีผิวเรานะคะ ให้ดูมีเลือดฝาดดูอมชมพูเหมือนกับกลีบซากุระค่ะ มาดูในเรื่องของส่วนผสมกันค่ะสำหรับน้องคนนี้นะคะ บอกเลยว่าใส่ส่วนผสมมาอัดแน่นมากๆ แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่น่าสนใจใส่มาด้วยนะคะใส่ขอเล่าแบบแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีส่วนผสมในเรื่องของความกระจ่างใสค่ะ เขาจะใช้ชื่อว่าเป็น Sakura Bright System นะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Renewra Technology Plus นะคะ กลุ่มนี้ค่ะจะเป็นเทคโนโลยีที่เข้าไปกระตุ้นให้ผิวเรามีการตอบรับการทำงานของสกินแคร์ได้ดียิ่งขึ้น จึงทำให้การใช้สกินแคร์เนี่ยเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนแล้วก็รวดเร็วค่ะ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกก่อนกับกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส ส่วนผสมที่เป็นนางเอกในด้านนี้นะคะ ก็ต้องยกให้กับตัว 4MSK หรือว่า Potassium Methoxy Salicylate ไปเลยค่ะ ตัวนี้เป็นส่วนผสมเอกสิทธิ์ของทาง SHISEIDO นะคะ ที่เขาทำการวิจัยมายาวนานว่าเป็นสาร whitening แบบที่ปลอดภัยต่อผิวสูงมากนะคะ แล้วก็เข้าไปจัดการจุดด่างดำของเราเนี่ยตั้งแต่ต้นตอการผลิตเลย ก็คือเข้าไปทำการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสที่ใช้ในการผลิตเม็ดสีเมลานินนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนผสมนะคะ จะเห็นเลยว่าใส่มาเป็นลำดับ 5 ก็คืออยู่ในลำดับต้นๆมากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงช่วยให้ผิวเราอะค่ะกระจ่างใสขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ต่อมาคือสารในกลุ่มที่ชื่อว่า Sakura Bright Complex ค่ะ จะเป็นสารสกัดจากพืชหลากชนิดนะคะ ที่เข้าไปจัดการในเรื่องของความคล้ำเสียของผิว แล้วก็ทำงานร่วมกับสารสกัดจากใบของดอกซากุระนะคะ ซึ่งตัวนี้พิเศษตรงที่เขาเข้าไปจัดการกับโปรตีนที่ทำให้ผิวเราเกิดการคล้ำเหลืองค่ะ นี่คือความพิเศษนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ใช้ไปแล้วจึงทำให้ผิวเราไม่ใช่ขาวขึ้นแบบดูขาวซีดค่ะ จะเป็นขาวที่ดูอมชมพูดูมีเลือดฝาดเป็นผิวแบบ healthy นั่นเองนะคะ และอีกส่วนผสมพิเศษที่เพิ่มเข้ามาในสูตรใหม่อันนี้นะคะ ก็คือสารสกัดจาก White Sand Lily นะคะ ตัวนี้จะไปยับยั้งการส่งผ่านเม็ดสีเมลานินที่มันผลิตแล้วเนี่ยไม่ให้ถูกส่งขึ้นไปที่ผิวด้านบนจึงไม่เกิดเป็นจุดด่างดำนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าส่วนผสมในเรื่องของการเป็น whitening ของเขาอะค่ะ เข้าไปจัดการกับตัวเม็ดสีเมลานินเนี่ยได้แบบครบวงจรเลย ครบถ้วนแล้วนะคะกับกลุ่มของสารที่เป็น whitening ช่วยผิวกระจ่างใสทีนี้มาถึงอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ใส่มาในเซรั่มสูตรใหม่อันนี้ชื่อว่า Renewal Technology Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้สารสกัดจากพืชนะคะที่ให้คุณสมบัติในเรื่องของการไปกระตุ้นของระบบการสื่อสารในผิวอ่ะมีความงงนิดนึงนะอ่ะคือปกติแล้วอะค่ะผิวเราเนี่ยมันจะมีการตอบรับตอบสนองเร็วช้าต่างกันนะคะ เทียบง่ายๆเหมือนอย่างบางคนไวต่อความรู้สึกเนาะคือเอามือแบบแตะนิดนึงก็รู้สึกแล้วบางคนต้องหยิกถึงจะสัมผัสได้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งผิวเราอะค่ะถ้ามันมีการตอบสนองช้านะคะ การใช้สกินแคร์เข้าไปเนี่ยจึงรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นผลสักทีค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาจะไปกระตุ้นการทำงานของระบบการสื่อสารในผิวนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยตอบสนองในการใช้สกินแคร์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ มาดูลักษณะเนื้อกันนะคะ เวลาใช้จริงแนะนำว่าให้กดออกมา 2 ปั๊มสามารถทาได้ทั่วหน้านะคะ เนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยค่ะจะเห็นว่ามีความเหลวนะ คือทิ้งไว้เขาจะค่อยๆทิ้งตัวลงมาแบบนี้นะคะ เวลาเกลี่ยไปแล้วจะเห็นว่าเนื้อกระจายตัวได้ง่ายนะคะ แต่อันนี้ส่วนตัวเคยใช้สูตรเดิมนะคะ ถ้าให้เทียบเนี่ยสูตรใหม่อันนี้จะดูมีความเข้มข้นมากกว่านิดนึง แต่บอกเลยว่าซึมง่ายแล้วก็ให้ความรู้สึกสบายผิวไม่แพ้สูตรเดิมนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะความพิเศษคือหลังทาลงไปแล้วเนี่ยอยากจะให้เทียบดูนะคะว่าผิวที่ทาแล้วอะค่ะ จะดูมีความใสมากขึ้นเห็นปะมันจะดูแบบดูผ่องดูมีออร่าขึ้นมาเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปปรับโทนผิวให้แบบขาวขึ้นแบบพวกครีม tone up อะไรแบบนี้นะ แต่ผิวมันจะดูแบบมีความสดใสเปล่งปลั่งขึ้นมาจากข้างในอะค่ะ แล้วกลิ่นคือแบบกลิ่นดีมากนะคะสำหรับสูตรเดิมเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นแนวแบบหอมละมุนละมุนนะคะ แบบแนว floral แต่ว่าอันเนี้ยใส่ว่ามันเป็นกลิ่นหอมแบบที่มีความสดชื่นเข้าไปด้วยมีความแบบปน fruity นิดนึงนะคะอุ้ยแต่นี้ลืมเล่าเลยอะมันเป็นความพิเศษด้านหนึ่งนะคะ ก็คือสารสกัดที่เป็นส่วนผสมในเรื่องของน้ำหอมของเขาอะค่ะ จะมีตัวสารสกัดที่ได้จากพวกลีลาวดีอะไรแบบเนี้ยเขานำไปจดสิทธิบัตรว่าเป็นสารประกอบประเภทน้ำหอมที่ให้ผลในเชิงของการเป็น whitening ด้วยนะคะ ก็คือนอกจากให้กลิ่นแล้วยังช่วยในการบำรุงผิวได้อีกด้วยค่ะ วิธีการใช้น้องคนนี้นะคะ ก็ใช้ในขั้นตอนเซรั่มปกติค่ะ สามารถใช้ร่วมกับสกินแคร์อื่นที่เราใช้อยู่ได้เลยนะคะ แต่ใส่มีเทคนิคนิดนึงช่วงระยะเวลา 1 เดือนที่ใส่ลองใช้เนี่ยใส่ใช้คู่กับขวดนี้นะคะ นี่ก็คือ SHISEIDO Ultimune นั่นเอง ที่ช่วยในเรื่องของการ boost ความแข็งแรงของผิวทำให้โครงสร้างผิวเนี่ยกลับมาทำงานได้เต็มที่นะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องผิวเราจากมลภาวะด้วยค่ะ โดยลง SHISEIDO Ultimune ขวดนี้ก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วย White Lucent ค่ะ ซึ่งปริมาณที่แนะนำนะคะ ทั่วหน้าเนี่ยแนะนำกดออกมา 2 ปั๊มค่ะ เนื้อของเขานะคะ ดูมีความข้นแต่ว่าซึมผิวได้ไว แล้วก็เติมความชุ่มชื้นได้ทันทีนะคะ หลังทาเนี่ยจะรู้สึกว่าผิวมีความใสดูเปล่งปลั่งจากการที่ผิวมีความอิ่มฟูมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องจุดด่างดำเฉพาะที่อย่างทรายเนี่ยมีกระโหนกแก้มนะคะ ก็สามารถกดเพิ่มออกมาแล้วทาย้ำลงไปในจุดที่เรากังวลเป็นพิเศษได้ค่ะ ในเรื่องของผลลัพธ์การใช้อ่ะขึ้นรูป before after ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชัดเจนนะคะสำหรับทรายก็คือรอยกระโหนกแก้มเนี่ยดูจางลงจริง แล้วก็ที่ love มากก็คือสีผิวมันดูมีความสดใสเปล่งปลั่งมากขึ้น ไม่ขาวเหลืองแล้วก็ไม่ขาวซีดนะคะ ใครมีปัญหาว่าผิวมันดูหมองๆไม่สดใสอยากแนะนำให้ลองน้องคนนี้กันดูค่ะ และนอกจากภาพ before after ที่ทรายถ่ายเก็บไว้เองแล้วนะคะทรายยังได้ไปทำการตรวจผิวที่เคาน์เตอร์ SHISEIDO มาด้วยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนสามารถเข้าไปรับบริการตรวจผิวนี้ได้ฟรีๆเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ในเรื่องของการตรวจผิวของทรายนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยจ้า happy มากนะคะ ก็ในเรื่องของเมลานินในผิวลดลงแล้วผิวก็ดูสดใสเป็นผิวสุขภาพดีจริงค่ะ เป็นผลลัพธ์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน work กับเรามากนะคะ ใครที่มองหา whitening ที่ texture ดีๆ เติมความชุ่มชื้นและให้ผิวเรียบเนียนไปในตัว ขวดนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเขามีส่วนผสมในเรื่องของน้ำหอมกับแอลกอฮอล์นิดนึง ซึ่งแอลกอฮอล์อันเนี้ยปรับลดมาจากสูตรเดิมด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายเนี่ยก็แนะนำให้ทำการ test ก่อนก็ได้เพื่อความสบายใจค่ะ และเรื่องสุดท้ายที่เชื่อว่าทุกคนต้องการทราบนั่นก็คือราคานะคะ SHISEIDO White Lucent Illuminating Micro Spot Serum มีให้เลือกด้วยกัน 2 ขนาดนะคะ ขวดไซส์นี้ 30 ml อยู่ที่ 4,800 บาทค่ะ ส่วนขวดใหญ่นะคะ 50 ml อยู่ที่ 6,300 บาท ซึ่งบอกเลยว่าขวดไซส์นี้เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะคะสำหรับขวดเล็กไซส์นี้ก็คือใช้ได้ 1 เดือนนะคะ จะเห็นว่านี่ใช้หมดขวดแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าจะใช้ต่อเนื่องยาวๆ เราก็แนะนำว่าซื้อขวดนี้คุ้มที่สุดค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย